ตอนนี้เรากำลังจะไปเยาวราชครับ เราจะไปลงที่หัวลำโพง
สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคน ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่ MRT สถานีหัวลำโพงแล้ว
วันนี้เราจะไปเยาวราชไกด์กันครับ
เยาวราชกุ้ย
แฮ่
<laughs> อ่ะ เดี๋ยวเราไปกินข้าวก่อน หิวมากเลย ไม่รู้จะได้ไปวัดเปล่า
ใช่ใช่
เนาะ ไม่เป็นไร
รู้สึกหิวจนมึนหัว
หิวจนตัวพองหมดแล้วนะดูดิ
พองอยู่แล้วไหม
วันนี้อยากกินอะไรเป็นพิเศษนะพี่เอิร์ธ
อยากกินสีมรกต
สีมรกต สีไว้ทาบ้าน
ครับผม
เดี๋ยวไปดูกันนะฮะ เดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางไปที่ร้านสีมรกตนะ เป็นร้านข้าวหมูแดงชื่อดังเนาะ ไปดูกันค่ะ มาถึงก็เหมือนจะวืดเลย คนเยอะมาก ตอนนี้เราก็นั่งแล้วนะฮะ หน้าร้านเลย
ถามว่าอากาศตอนนี้เป็นยังไง ดูได้เลยว่าร้อนมาก เพราะข้างหลังผมพระอาทิตย์ส่องแสง
นี่เราสั่งเมนูไปแล้วนะคะ มีข้าวหมูแดงไข่จานหนึ่งแล้วก็หมูกรอบจานหนึ่ง ด้วยความที่คนเยอะนะ เราก็รีบสั่งเลย อะไรก็ได้ตอนนี้ ร้านนี้ท่านเป็นคนแนะนำนะ
ได้ครับ ผมแนะนำเอง ของมาแล
มาแล้ว
้ว
มาแล้วแป๊บเดียวนะฮะ อันนี้เป็นหมูกรอบนะ ที่เราสั่งมา
แล้วส่วนนี้ก็คือหมูแดง
น่ากิน หน้าตาน่ากินมากเลย หมูกรอบเขาชิ้นใหญ่มาก ชิ้นโต กินแล้วแบบหนึบๆอ่ะ อร่อยดี ไข่แบบ หวานนะ เป็นไข่เป็ด
อร่อยครับ ของแท้อย่างนี้เลย เนี่ยดู
ของแท้มันมีป้ายติดไว้
ก็เราจะกิน3อย่างนี้ให้หมด เอ้ย4อย่างนี่ มีข้าว มีไข่ มีหมู แล้วก็มีแตงนะครับ ตรงๆ ไม่ต้องอ้อม
มับเข้าให้ ไม่พูดเลยฮะ เป็นกูดมากเลยนะฮะ ร้านนี้ท่านเขา หามานะฮะ หนึ่งจานนะ ธรรมดารวมทุกอย่างนะฮะ มีหมูแดง หมูกรอบนะ กุนเชียง แล้วก็พิเศษก็เพิ่มไข่เข้าไปนะคะ ไปกู เช็คบิลแล้วนะคะทุกคน ทั้งหมด3จานนะคะ มี หมูแดงบวกไข่นะคะ แล้วก็หมูกรอบบวกไข่นะคะ ไม่มีน้ำทั้งหมด180บาท
ก็โอเคครับ สมคำล่ำลือจริงๆ ก็ ไม่เสียแรงที่ตั้งตารอมาถึงจนถึงตอนนี้
อ่าฮะ นะคะ คนเยอะเราก็ไปยืนสโลเสเลนะ ไม่รู้ว่าแบบสั่งยังไงนะ จริงๆก็สั่งได้เลยนะ ถ้าเกิดว่ากินที่ร้านก็เรียบร้อยแล้ว ร้านแรกให้กี่ดาว ทั้งหมด5ดาว
เอาไป5ดาวเลยแล้วกัน
ค่ะ คือสั่งอาหารนะ แป๊บเดียวเราก็ได้นะคะ ไม่นานมากนะคะ แล้วก็ เขามีวิธีการบริหารจัดการดีทั้งในส่วนของการมาซื้อเองนะ ซื้อกลับบ้านหรือว่าไรเดอร์ รวมไปถึงคนที่นั่งกินที่ร้านก็ สุดยอดค่ะ สำหรับร้านแรกนะ สีมรกตเราให้5 ดาว
5 ดาว
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะไทยรุ่งเรืองลูกชิ้นปลาทำเองนะคะเหมือนเดิมเรามา2คนแต่เราสั่ง3ถ้วยเหมือนเมื่อกี้เลยนะทุกคนนะมี เส้นเล็กโฟนะคะเส้นใหญ่โฟแล้วก็เส้นเล็กลูกชิ้นปลาล้วนนะเป็นก๋วยเตี๋ยวนะทุกคนเดี๋ยวมาดูกันว่าน่ากินขนาดไหนว่าร้านนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะที่เป็นไกด์เยาวราชที่แนะนำนะ
เพิ่งสังเกตอันนี้ ไฮไลท์ของร้านแหละไม่รู้จะเรียกว่าอะไรอ่ะน้ำส้มสายชูเหรอ
ไม่ใช่มันเป็นเหมือนซีฟู้ดอะไรอย่างเงี้ยวะน้ำจิ้มอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
น่าจะใช่แหละ
เพราะนี้เป็นร้านลูกชิ้นปลาเพราะฉะนั้นมันจะต้องมีน้ำจิ้มใช่ไหมท่าน ลองตักใส่ปาก
ใจเย็น
มาแล้วนะฮะ
ๆครับ
นี่ลูกชิ้นอยู่1 2 3 4 5 6ประมาณ7ชิ้นนะอันนี้เส้นเล็ก
เหล็กโฟ
โฟ
1 2 3 4 5แล้วก็พิเศษสุดคืออันนี้
อันนี้ใหญ่โฟยำของเขาเองทุกคน มา2คนนะฮะแต่ว่าถ่ายสั่ง3จาน ใครกินเยอะสุด
น่ะน่ะเออช่องเขาดิเราทำอะไรไม่ได้
<laughs> ก๋วยเตี๋ยวปลาเส้นเล็กปลาถ้วยแรกนะคะ รสชาติดีมากเลยคือจริงๆอย่างที่เมื่อกี้เราบอกนะมันจะมีไอ้นี่ ทุกคน เป็นแบบว่าเหมือนน้ำจิ้ม มันไม่ใช่น้ำจิ้มซีฟู้ดแต่คล้ายๆน้ำจิ้มซีฟู้ดอะเมื่อใส่ลงไปในก๋วยเตี๋ยวปลานะมันจะทำให้รสชาติเนี่ยจากที่รสชาติเฉยๆเนี่ยก็จะกลายเป็นเผ็ดแล้วก็มีรสชาติขึ้นมานะ
ก็จบไปอีกร้านหนึ่งแล้วนะครับ
ครับ
เราร้านนี้นะครับก็จะมีแบบพิเศษกับธรรมดาพิเศษ60 บาทนะครับส่วนที่เราสั่งก็คือธรรมดาก็ถ้วยละ50 บาทเบ็ดเสร็จมูลค่าความเสียหายในร้านนี้นะครับประมาณ150 บาทครับ
แต่ยังไม่เช็คบิลนะเช็คบิลด้วยนะคะ150 บาทไอ้ยะ น้องแม่งบอกพอดีเลยอ่ะดีนะเมื่อกี้ถามว่าพนันกันไหมมันบอกว่าไม่พนันถ้าพนันไม่มึงกูเสียแล้วยืนงงในดงเยาวราชร้านเมื่อกี้นะคะก๋วยเตี๋ยวไทยรุ่นเรืองนะก็หมดไป150 บาทให้กี่คะแนนดี
4ครับ
กูให้4พอช้ามากเลย
ช้าแล้วก็
ช้าช้าจริงไอ้เราอาจจะโมโหหิวหรือเปล่า อ่ะ
แต่ว่าวันนี้คนเยอะจริงๆ
ใช่ใช่วันนี้คนเยอะมากคืออยากรีบกินแล้วก็รีบไป
ตรงนู้นแลนด์มาร์คของเยาวราชนะไอ้ประตูไอ้นั่นน่ะ
ใช่เดี๋ยวเราไปดูเดี๋ยวถ่ายรูปสักนิดสักหน่อยนะแล้วก็ไปให้คุณนายละไมด่าสักหน่อยนะว่าเอ้ยมึงออกไปกันทำไมเนี่ยโอเคป่ะไปพี่เอิร์ธ
เจอกันครับ
ครับ
เหมือนเราอยู่ใน
ฮ่องกงแล้วนะฮะตอนนี้
ฮ่องกงหรือไม่ก็เซี่ยงไฮ้ในปี2930 ตอนแรกมาเรามากินเราไปร้านแรกเสร็จปุ๊บ
ร้านแรกตามแผน
เราก็ ใช่ร้านแรกตามแผนเลยว่าเราออกจากสีมรกตมา เราก็กำลังจะเดินทางมาที่นี่ก็กำลังจะไปวัดมังกรแต่เราก็ไปแวะที่ไทยรุ่งเรืองเดี๋ยวมาอีกทีนึงเราถึงโรงพยาบาลเทียนฟ้าเราก็แวะไปไหว้พระ
ค่ะ ไหว้พระไหว้เจ้าแม่กวนอิม
ใช่ จะมาถึงตรงนี้เราก็ยังไม่ถึงวัดมังกร
คือคิวต่อไปคือคิววัดมังกรคิวยังไม่ได้ออกเลยนะวัดมังกรอ่ะ
ใช่แต่เราผ่านในเอ็กร้านที่เรา plan เอาไว้มาแล้วแต่คนเยอะ
แต่คนเยอะมากเลยต้องขออนุญาตคือในเอ็กนี่มาบ่อยมากเลยนะคือต้องการมากินแต่พอมาถึงแล้วคนแบบเยอะมากอ่ะเลยต้องขออนุญาตข้ามไปเนาะเดี๋ยวเราไปร้านอื่นกันคนเยอะมาก อันนี้คืออะไรครับ
ไม่รู้ร้านแต่รู้ว่าเขาเป็นมิชลินไกด์
ใช่มิชลิน2019เฮ้ยเราต้องลองมิชลินไกด์เขาขายอะไรวะ
ก๋วยจั๊บเปล่า
นี่ไง
ก๋วยจั๊บน้ำใสเปล่า
เขาบอกให้ต่อคิวนะทุกคน อะไรไม่รู้แต่ มิชลินไกด์แล้วคนก็เยอะมากๆด้วยเราต้องลองนะใช่ไหม
ใช่เราต้องรอแล้วสุดท้ายเราก็ยังไม่ถึงวัดมังกร
ยังฮะตอนแรกกะว่าจะเดินวัดมังกรแล้วค่อยมาหาอะไรกินไม่ฮะตอนนี้เจอมิชลินไกด์นะ2019เราลุยกันเลยก๋วยจั๊บอ้วนโภชนาหน้าโรงหนังคิดไว้ว่าเอาอะไรไม่เอาไข่แล้วนะวันนี้เหนื่อยมากแล้ว
หน้าโรงหนัง
มาร้านนี้เราไม่กินจุนะฮะเรามา2คนก็สั่ง2ถ้วยนะ3ถ้วยจะไม่ไหว เย้ขอบคุณค่ะ
ครับ
ยังไงท่าน
อืม
หมดถ้วยแล้วมึงชิมหมดถ้วยแล้ว
น้ำซุปเขาหอมแล้วก็ มีความเผ็ดร้อนของพริกไทยซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของอาหารจีนอยู่แล้วครับ
ไอ้ยะ
ก็จะมีหมูกรอบนะครับอันนี้น่าจะเป็นกระเพาะหมู
ก็เพราะอะไรก็เพราะว่ารักเธอ
อันนี้ก็ไส้หมูนะครับก็มีตับมันน่ากินน่ากินสมราคาสมราคา
โอ้ ยังไม่จ่ายตังค์เลยมึงรู้ได้ไงว่าสมราคาแล้ว
อ่านป้ายมาเฉยๆ
อ๋ออ่านไปมา
จัดจ้านในย่านนี้ครับ
อ่ะโอเค very good ให้กี่ดาวครับร้านนี้5 ดาวโอเค
ทั้งความอร่อยและความมาเร็วคือแบบ
สุดยอดเขาก็บริหารจัดการดีนะฮะ คนเยอะก็จริงอ่ะเดี๋ยวเราไปต่อนะฮะกูไม่ไหวแล้วนะ เป็นไงบ้างเมื่อกี้โอเคนะ
โอเคครับอร่อย
ใช้ได้คืออร่อยมากแต่ว่าบอลเนี่ยอิ่มแล้วนะเพราะว่า2ร้านแรกก็ใส่ไปเยอะมากเลยก็เลยจะให้น้องจัดการไปตอนนี้เรามาถึง
วัดมังกรแล้วนะครับ
จุดมุ่งหมายของเรานะฮะก็คือวัดมังกรสำหรับวันนี้เป็นไงบ้างครับ
มังกร ร้อนเหนื่อย
เป็นไง
แล้วก็อิ่มมาก
แผนไว้5 ล้าน
กินจริงๆ
โดนไป 3
3 ร้านอีก2 ร้านไม่ทันจริงๆร้านที่ผมชอบใช่ไหมผมว่าผมให้ ที่ผมหาแหละสีมรกต
โอ้ยให้ร้านตัวเองกูอะชอบร้านที่เดินไปเจอแล้วมันน่ากินทั้งหมดวันนี้เรากินหมดไปเท่าไหร่ร้านแรกหมดไป180 บาทร้านที่2หมดไป
150
150เป็น330บวกค่าน้ำอีก35ในร้านแรก เป็น 365และ
เป็น365 บาทแล้วก็ร้านต่อมา100 เป็น 465รวมอันนี้ยัง
เป็น 465 ถ้าไม่รวมค่าเดินทางไปกับ2คนอะ150 บาท
ก็ประมาณ500กว่า
หมดไป500 กว่าบาทนะทุกคนจบทริปของเรามาอีกไหม
เอาดิ
เฮ้ยกูไม่มาแล้ว เดี๋ยวถึงบ้านก็จะมีบิลแจ้งไปว่าค่าใช้จ่ายทั้งหมดเท่าไหร่นะคะสำหรับทั้งไม่ใช่ทริปนี้ทริปเดียวนะ หมายถึงว่าตลอดทั้งทริปที่อยู่ในกรุงเทพมหานคร
อาทิตย์หนึ่ง
คุณใช้เงินเยอะมาก จะมีบิลไปที่บ้าน แล้วคุณต้องชำระด้วย โอเคไหม
โอเคโอเคครับโอเค
เจอกันใหม่ทริปหน้าวันนี้ พวกเราลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย